สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเมนในชั่นเหลืองสายบาสเตียนแบบเรียกการได้เช็คนะครับ ก็ขอหายไปนานขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยว่างติดงานด้วย โอเคมาดูว่ามีอะไรมั่ง ride deck ก็คือเราจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัวเริ่มผมจะเปลี่ยนตัวนี้ เพราะว่ามันดูอาร์นี่เข้ากับพอดีถ้าวันนี้มีฟอยล์แล้วผมมันต้องเอาตัวนี้ เอานี้ออกเอาใส่ฟอยล์นะครับ ในอนาคต แต่เห็นมันมีขายอยู่แต่ผมไม่ซื้อเพราะว่าตังค์ไม่พอนะครับ เทคนี้ก็ลงมาถูกไล่ทับด้วยพี่แกแล้วโชว์2โชว์เกสาร2ใบเปิด top สุดคอมา ถ้าไม่ใช่ลงหรอกแต่ตัวนี้หักบาสเต้ลงมาไล่ทับมันเนี่ยก็โชว์3เกสาร3ใบแล้ว ก็ได้จั่วนะครับ ในบทมันเนี่ย ตัวเริ่มก็ถูกไล่ทับถ้าเริ่มหลังจั่วนะครับ ต่อไปโอ trigger นะครับ trigger เราจะใส่ เหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นอันนี้ over trigger ปกติ เราจะใส่คลิกจากชุด D CP 03ก็ของใหม่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จากชุด D W S D S D 0 03ปกติใส่รอใส่คลิก7รอ4ฮิว4แล้วทำไมไม่ใส่ฟอนต์เพราะว่าเราต้องการมือหนะมือเยอะนะครับ ก็เผื่อเวลากาอะไรพวกนี้ คืออันนี้ตัวนี้เราก็อยู่ให้อยู่บนมือทิ้งกับสลับ ride deck ได้นะครับ ก็เห็นว่ามันใส่เท่านี้แหละ อันนี้ก็ใส่เผื่อเอาเข้าเมื่อมัน boost เสร็จก็เอานำตัวเองเข้า soul ก็เลือกอยู่หนึ่งใบบวก2,000นะครับเทบมันใส่เท่านี้แหละ ต่อไปเกณฑ์หนึ่งใส่8ใบนะครับ ย้ำไปที่เกณฑ์หนึ่ง8ใบ ยูนิคอร์นจากชุด DBT 01ก็ปกติทั่วไป แล้วก็จากชุด DBT 01น้องเมชีทำไมถึงใส่ เพราะว่า เวลาเล่นตัวนี้คือเราได้เช็คเจอ ถ้าวันใดเรา rest ตีไปมันเทบอกว่าตัวนี้ไม่จะเป็น rest เกรดอะไรก็ได้แต่ rest อะไรกี่ใบก็ได้นะครับ มันเทคบอก แล้วก็ ถ้ามันเจอ trigger นะครับ แล้วก็ soul blast 2หงาย dam 1นะครับ ก็ให้ไปบนต้องใส่ไว้ต้องมีมังกรตัวนั้นอยู่แล้วนะครับให้บอกใส่ไปเท่านี้แหละ ต่อไปเกรด3นะฮะอันนี้บาสเตียนใส่3เหมือนกันปกตินะครับ ต่อไปจากชุด DBCP 03ก็ อันนี้เอาไว้ได้เช็คนะครับ ก็เปิดมันตี rest 4ใบแล้วได้เช็คนะครับ ก็ได้เช็คแค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อไปจากชุด DBT 01ก็เหมือนกันนะครับ ลงมากระบ้า1กระบ้า2โซบ้า1คอ1ใบหักคอเกต3จั่ว2นะครับ เป็นตัวค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปจากชุด DBT 02ก็ ตัวข้างๆดีเหมือนกัน อันนี้เอาไว้ใช้ R boost ถ้าเป็นเทนโซนา ride ใน turn นี้นะครับแล้วดูดินได้ boost และแถวหลังถ้ามันมี unit อื่นมาถูก stand ด้วยความสามารถ มานึกในแม่ของการ์ด stand unit นี้แถวหลังนะครับ ถ้ามันสมมติมันดูทุกนี้ stand อันนี้ stand ด้วยนะครับ ต่อไป อันนี้จากชุด D W S S D ส่วน3ก็ ตัวสำคัญยัด soul บวกด้วยหนึ่งใบบวก เลือก unit เกรด3เกรด unit ใบของเกรด3แล้วเดี๋ยวนั้น unit นั้นบวกหมื่นนะครับ ตัวข้างๆดีด้วยนะครับ ต่อไปจากชุด DPT ส่วน2ก็ จำเป็นนะครับทำไมไม่ใส่ตัวออเดอร์ที่มันออเดอร์เซตได้อยู่ดีเกรด3ใน boost รอบาสเตียนหน้าเกรด4ก็ข้างดีด้วยนะในอนาคต เหตุผลมันใส่เท่านี้แหละ โอเค มาดู combo list กันเถอะครับพอมาดูกันเถอะ แหวะ อ่ะ ขออนุญาต จั่วและสับสดๆนะครับ ก็มาดูกันสิว่ามีอะไรมั่ง โอเค จั่วข้างแรกจั่ว5ใบก่อนนะครับ เมื่อนี้ผมว่าจะเปลี่ยนสัก2-3ใบก็ได้4ใบก็ได้ผมแนะนำเปลี่ยนสัก จั่ว3ใบ อ่ะประมาณนี้แหละ ขออนุญาตเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มเตือนะครับ อะไรของดีก็ทิ้งไปนี้ที่ผมบอก ก็ไลค์ก็จบเทิร์นนะครับ คู่แข่งตีมาปล่อยสักรอแวนจั่วตีไม่เข้าก็ว่าไป stand draw นะครับ ถ้ามือเกรด3เยอะขนาดนี้เราทิ้งไปนี้ หรือไม่ก็เราจะทิ้งเป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วจะมาทิ้งไปนี้ดีกว่า ก็ไล่เป็น ถ้าเราเผลอไปทิ้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเกรด3ใบอื่น เราก็โชว์2ใบนี้แทนนะครับ ย้ำจำไว้ว่าถ้าเกรด3ไหนก็เราโชว์อันนี้ ใบนั้นนะครับ กด top แล้ว call มาก็ของดี ถ้าอยากจะ call แถวหลัง หรือจะ call ตรงนี้ก็ได้แต่ตี อันนี้11,000ตีก็เราได้เช็ค ก็มาไม่มี ก็ตีก็ว่าไป คู่มาคู่อย่างตีมา2รอบ damage check คลิก van พลัง van double check heal พลัง van เริ่ม stand and draw โอ้ trigger ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเขาก็ต้องยีก็พอแล้ว แล้วก็ทิ้งไปดี กลายเป็นปาสติอันแล้วก็โชว์เกรด3ที่ผมบอก ถ้ามีเกรด3ใบอื่นก็ว่าไป อันนี้โชว์3ใบแล้วก็โจทย์1นะครับ แล้วก็ call แล้วเราจะทำการได้เช็คนะครับ call นะครับ call นะครับ โอเค ก็ได้เช็คก็ได้ อันนี้ก็ตี อันนี้15,000กับไป20,000ตีก็ได้บ้า2เลส4ใบนะครับ ก็ได้เช็ค double check ก็ว่าไป ถ้ามีเกรด3ก็ ทิ้ง อันนี้ลุกนะครับ ลุกตามปกติไม่ต้อง boost นะครับ อันนี้ก็15,000ตี van แต่ก็ได้เช็ค คลิก van ส่งข้างให้หมด double check ก็ไม่มี skill soul blast 2นะครับหงาย dam 1นะครับ ที่ผมบอก อันนี้15,000 20,000 30,000 40,000 2คลิกนะครับ คู่แข่งตีมาก็สองรอบ double check heal พลัง van ฟื้นฟูได้ second check ก็ว่าไป ก็ stand and draw นะครับ ถ้ามีอะไรก็แบบนี้แหละ ก็นี่เรา ถ้าไม่มีอะไรก็ตีไปก่อน อันนี้15,000 20,000ก็ตี van rest สี่ใบหมด14,000ตี van อะไรเช็ค heal สองข้างนี้หมด หรือเขาล้าง van ก็ได้เผื่อได้ผ่าปั๊ม heal ฟื้นฟู double check ก็ว่าไปนะครับ25,000ตี vanguard ก็ได้เช็ค second check รอข้างให้หมดจั่วหนึ่งโอเค มือหนาขนาดนี้ก็โอเคก็ทิ้งมือ ก็ลุก ก็ลุกอีกที ก็บวก trigger สองรอบ15ไอ้นี้ก็35 40,000 50,000ตี ก็ว่าไปนะครับคู่แข่งตีมาก็ ลูกแข่งตีมาเรากาดสักใบเดียวนะครับ ลูกแข่งตีมาก็ damage check second check ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ stand and draw นะครับ เพนซิลนาอะไรแทนห้าบวกหมื่นแต่ถ้ามีใบนี้อยู่ สมมติถ้ามีแทนถ้ามีโอกาส ride อีกทีสมเพนได้ แล้วก็แถวหน้าบวกหมื่นได้จั่วก็ตัวนี้ก็บวกหมื่นได้ จากนั้นเรา call เป็นตัวนี้นะครับ เทคนี้ก็เอาเข้า soul นะครับ อันนี้บวกหมื่นไปเลยนะครับ ก็อันนี้35นะครับ ก็เรา call ไปนี่35 5 35 40,000ตี van skill rest สี่ใบเหมือนเดิม40,000ตี van ก็ได้เช็ค second check ก็มีเกรด3นะครับ เราจะแนะนำจะเป็นทิ้งเป็นใบนี้ถ้าเยอะสุดนะครับ แล้วก็ลุก อันนี้ลุกอีกทีนะครับ อันนี้ก็ได้ boost ด้วยนะครับ25ตี van นะครับก็เราได้เช็ค คลิก van สองข้าง double check ไม่มี อันนี้ก็ขออนุญาตนับนะครับ ก็บนขออนุญาตนับก่อน15ก็เป็น30,000 30,000บวก trigger 40,000 50,000 55,000ตี van นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ค่าเล่นพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะผมเจอปืน